ขายของมา10 ชาติ ไม่ได้เงินสักที เพราะแบบนี้แน่นอนนะครับ ก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ยอยากจะเริ่มต้นทำออนไลน์เนี่ยทำไมทำมาต้องนานแล้วไม่ได้เงินนะผมขายมายังไงก็ไม่ได้มีคนมาซื้อของสักทีนะวันนี้นะครับครูอยากให้ทุกคนเนี่ยไปย้อนดูเช็คนะครับว่าสิ่งที่คุณกำลังทำบนโลกออนไลน์ หรือการทำในช่องทางหน้าร้านค้าของคุณต่างๆไม่ว่าจะเป็น FB TT YT ทุกช่องทางการตลาดเนี่ยคุณทำแบบนี้แล้วหรือยัง ข้อที่1นะครับคุณต้องรู้นะครับว่าคุณเนี่ยชัดเจนกับกลุ่มลูกค้าที่คุณอยากจะให้เขามาซื้อของคุณแล้วหรือยังถ้าวันนี้คุณทำตัวเองยังไม่ให้ชัดเจน ให้เขาเนี่ยมาซื้อของคุณเนี่ยไม่ได้ คนเราเวลาไม่มีจุดยืนที่ชัดเจน เพราะคนมาทำออนไลน์เนี่ยคุณมั่นใจนะครับว่าส่วนมากเนี่ยเวลามาทำออนไลน์เนี่ยมักจะชอบนะครับผม ทำไปเรื่อยนะครับเห็นคนอื่นทำเรื่องไหนได้เงิน ก็เปลี่ยนไปเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะครับผมไม่เคยรู้นะครับว่าเรื่องไหนเนี่ยมันดีมันเจ๋งเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับนี่คือความไม่ชัดเจนละดังนั้นเนี่ยยกตัวอย่างอย่างเช่นพิมรี่พายก็ได้นะครับเป็นตัวอย่างที่ไม่ได้เป็นตัวเองเนอะเดี๋ยวจะเป็นการชมตัวเองไปนะครับก็พิมรี่พายเนี่ยเขาชัดเจนนะครับว่าเขาเป็นคนที่ต้องการแบบว่ามาขายของทุกสิ่งทุกอย่าง พิมรี่พายขายทุกอย่าง เวลาเขามาไลฟ์เนี่ยเขาก็มีสินค้ามาขายเยอะแยะมากมายเขาไม่ได้บอกว่าวันนี้มาขายของทุกอย่างขายของจับต้องได้เนาะแล้วต่อมามาขายความรู้ขายนู่นขายนี่ขายนั่น แต่ครูก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดคุณแบบเติบโตระดับหนึ่งจะเป็นคนดังแล้วจะขายแบบนั้นไม่ได้นะครับ คุณขายได้คุณทำได้ แต่วันนี้เนี่ย เริ่มต้น เจาะก่อนจะเริ่มขายอะไร โอเคปะเอาหนึ่งอย่าง เอาให้ชัดเจน อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ข้อที่2นะครับผมก็วันนี้นะครับก็กลับไปเช็คดูเนาะว่าหน้าร้านของคุณเนี่ยมันล่อตาล่อใจไหมหน้าร้านล่อตาล่อใจหรือเปล่า ถ้าวันนี้เนี่ยคุณขายของเหมือนกับคนอื่นเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าร้านค้าของคุณเนี่ยมันเหมือนกับคนทั่วไปเลยหันไปทางไหนก็เหมือนเขาหันไปทางไหนก็เหมือนเขาหรือ แย่กว่านั้น ดูแย่กว่าเขาไปอีก ถ้าแย่กว่าเขาไปอีกแล้วถามเลยครับว่าอะไรนะที่จะเป็นตัวดึงดูดให้เขามาจ่ายเงินให้กับเรา ก็ไม่มีนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเตือนสติตัวเองเหมือนกับที่ครูเคยเป็นมาก่อนเนาะครูก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเรื่องนี้กันไม่ว่าจะเป็นความชัดเจนข้อที่1ชัดเจนจะเอาอะไรเอาหนึ่งอย่างก่อนอย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเนี่ยทดลองทดลองได้บางครั้งเริ่มต้นอาจจะไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร ทดลองได้ แต่ไม่ใช่แบบโอ้โหทดลองที1วันเปลี่ยน2วันเปลี่ยน3วันเปลี่ยนมันก็ขายไม่ได้ แล้วข้อที่2ก็ทำให้มันดึงดูดเนาะทำภาพให้กราฟิกให้มันดูสวยดูดี ดูแพง ดูเจ๋งเนาะก็ตรงกับกลุ่มลูกค้าของคุณ คุณอยากได้ลูกค้าแบบไหน เอาแบบนั้น ภาพให้สวยแบบนั้นนะครับ ก็ไปลองคิดดูลองทำดูนะ ใครเนี่ยสงสัยอะไรที่ครูสอนไปก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ถามครูได้ และใครนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าใครเนี่ยเป็นสายแบบว่าเริ่มต้นทำออนไลน์เนาะแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าจะเริ่มต้นทำยังไง ติดเรื่องการกดปุ่มต่างๆ การเริ่มต้นทำออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok IG Line Woom YouTube Line OA นะครับทุกช่องทางเลย กดติดตามครูไว้ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ ยังไงนะครับ วันนี้ครูขอไปก่อนนะครับ แล้วก็อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เนาะนะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวครูเอาเทคนิคแบบนี้ดีๆมาให้ด้วยไอ้พวกเทคนิคที่ผ่านประสบการณ์ของครูเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้แล้วล่ะนะครับผมมันต้องลงมือทำจริงๆ จนมีลูกศิษย์มาโรงเรียนด้วยเนี่ยครูก็ผ่านการเดินทางมาระดับหนึ่งเหมือนกัน ซึ่งคุณก็ทำได้ วันนี้ครูไปก่อนนะครับบ๊ายบาย